งานนี้พร้อมลุย ชัชชุอร ฝากข้อความถึงแฟนๆทันทีหลังมีชื่อติดทีมชาติอีกครั้ง ถือว่าเซอร์ไพรส์ทีเดียวสำหรับการถูกเรียกกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งของ บุ๋มบิ๋ม ชัชชุอร โมกศรีดาวตบหัวเสาตัวเก่งในรายการวอลเลย์บอลหญิงซีวี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ สอง ที่ประเทศเวียดนามช่วงระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดย โค้ชออส เกียรติพงษ์ รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยตัดสินใจเรียกตัวดาวตบวัย ยี่สิบห้า ปีกลับมาติดทีมหลังจากหายเจ็บถือเป็นการหวนคืนทีมอีกครั้งนับตั้งแต่ได้รับบาดเจ็บในการแข่งขันเนชั่นลีกสนาม สอง เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ล่าสุด บุ๋มบิ๋ม ได้ออกมายืนยันสภาพร่างกายเต็มร้อยหายเจ็บกลับมาแบบสมบูรณ์พร้อมฝากข้อความถึงแฟนๆผ่านโลกออนไลน์ว่า สองนิ้วที่แปลว่าสนามสองเจอกันค่ะ สำหรับชัชชุอร โมกศรี ผลงานในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ทั้งสองสนามไม่ค่อยดีนักหลังทำแต้มไปได้เพียงแค่ สิบสาม คะแนนเนื่องด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างไรก็ตามการกลับมาติดทีมครั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนลุยศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ